ครับก็ครั้งนี้นี่ก็นับว่าเป็นความสำเร็จของสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยไปอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็ครั้งนี้น้องๆที่ไปแข่งขันเนี่ยก็ได้รับ ผลการแข่งขันที่ดีนะครับเป็นไปตามเป้าหมายของทางสมาคมที่วางไว้ครับ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เราทราบมาครับคือน้องๆมีความมุ่งมั่นและตั้งใจมากนะครับ มีวินัยในการฝึกซ้อมเป็นอย่างดีนะครับทำให้ผลที่ออกมาทำได้ดีมากนะครับ ครับในส่วนของโปรแกรมสมาคมนะครับ ที่สำคัญเราก็จะมีการแข่งอิลค่านะครับที่ จีนนะครับที่สัญญาที่ไหหลำนะครับ ในส่วนนี้เราก็พยายามที่จะผลักดันน้องๆนะครับที่จะให้เข้าไปแข่งขัน พยายามที่จะปั้นนักกีฬารุ่นใหม่ๆนะครับเยาวชนเนี่ยให้สามารถที่จะเข้าไปสู่ระดับโลกนะครับ ในส่วนของสมาคมกีฬาแข่งเรือใบของเรานะครับ เรามีนักกีฬาที่ค่อนข้างอายุน้อยนะครับ อย่างโซเฟียเนี่ยอายุแค่ 21 นะครับ ยังสามารถที่จะเล่นเรือใบได้อีกหลายปี สามารถที่จะเข้าแข่งขันในโอลิมปิกได้อีกหลายครั้งเลยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นความหวังหนึ่งในความหวังของประเทศไทยของประชาชนชาวไทยและก็ของสมาคมกีฬาเรือใบแห่งประเทศไทยของเรานะครับ